เที่ยวเล่นตกปลาอะไรแบบนี้ นะครับ ก็ออกแนวบูผจญภัยไปหน่อย แล้วก็ ภาพอีกภาพก็คือวัดหลวงพ่อโสธร หลังจากนั้นผมแบงค์เลยนะครับ ก็ ข้อมูลจริงๆทุกเรื่องตอนนี้เวลาทำงานรู้สึกตื่นเต้น เพราะมันเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับตัวเรานะครับ ทีนี้
ใช่
สืบเนื่องจากของอาจารย์นะครับ มันมีประเด็นที่ ในภาพของนโยบายหลายๆคน
คนทำอ่ะก็จะมีโอกาส
โดยเฉพาะอย่าง EEC พูดว่า
พูดอ่ะไม่รู้
ฉะเชิงเทราจริงๆน่าจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยชั้นดี
เรื่องใหญ่
นะครับ
ให้หัวใจ
ตรงเนี้ย ผมก็เกิดเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ๆเลยเนาะเพราะว่าเวลาเราใช้คำว่าที่อยู่อาศัยชั้นดีเนี่ยมันดียังไง นึกออกไหมครับ ประเด็นแรกเลยเราก็มาเริ่มถามก่อนว่าประเภทที่อยู่อาศัยเนี่ยมันจะยังไงเนาะ ถ้าเกิดจะพูดถึงที่อยู่อาศัยชั้นดีในภาพของฉะเชิงเทรา เพราะตัวเองเนี่ยมองว่าถ้าเกิดเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดีของฉะเชิงเทราเองคงหน้าตาประมาณนึง แต่ถ้าเกิดมองว่าเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดีเพื่อรองรับการขยายตัวของกรุงเทพมหานคร หน้าตามันคงอีกแบบหนึ่ง และตัวเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่ฉะเชิงเทราจะทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่า bedroom town ก็คือว่าเมืองที่คนมานอน แล้วก็กลับไปทำงานในกรุงเทพทำบทบาทแค่นั้น เพราะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วก็ไม่น่าจะตอบปัญหา
คนมาก็ตัง
ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ทั้งเรื่องการคมนาคมขนส่ง ทั้งเรื่องการพัฒนาต่างๆนะครับ
ดีเยอะ
กลับมาประเด็นที่อยู่อาศัยชั้นดีที่พยายามจะมองอีกทีก็คือ มันบาด้วยราคาหรือเปล่า คือสมมุติถ้าเกิดมันเอาเกณฑ์ของราคามาจับ ราคาของกรุงเทพกับราคาของฉะเชิงเทราก็คงไม่เหมือนกัน นะครับ หรือกลุ่มคนที่มาอยู่ ถ้าพูดถึงที่อยู่อาศัยชั้นดี เวลาเราพูดในเชิงนโยบายมันดูดีนะครับ แต่ว่าพอเรามานึกถึงภาพคนที่ต้องเอาไปปฏิบัติ แล้วพยายามจะทำให้มันจับต้องได้เนี่ย มันก็เริ่มเกิดคำถามแล้วว่าอ่ะแล้วคนที่มาอยู่นี่จะเป็นยังไง